รายงานภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดของโลกประจำสุดสัปดาห์ที่ 16 พฤศจิกายน 2025 นะครับ พี่โอดูข้อมูลจาก Comscore และ Box Office Mojo สำหรับทั้งอเมริกาและทั่วโลก สัปดาห์นี้อันดับที่ 1 ตรงกัน อาชญากลปล้นโลกหายวับไปกับตา หรือ Now You See Me ภาค 3 Now You Don't นะครับ เรื่องนี้ทำรายได้ทั่วโลกไปถึง 75 ล้านเหรียญสหรัฐ และเป็นอันดับหนึ่งในอเมริกาด้วยตัวเลขกว่า 20 ล้าน เอาชนะอันดับ 2 ที่เปิดตัวที่อเมริกาได้ไม่ถึง 20 ล้านครับ คือทำไปได้ประมาณ 17 ล้าน รวมทั่วโลกได้เพียงแค่ 28 ล้านเท่านั้นเอง และไม่ได้เป็นอันดับ 2 ของโลกด้วย อันดับที่ 2 ของโลกนั้นคือ แต่นี่ครับ ดาบพิฆาตอสูรคิเมสึโนะยายบะ หรือ Demon Slayer ภาคปราสาทไร้ขอบเขต Infinity Castle นะครับ เปิดตัวที่จีนแล้วตั้งแต่วันที่ 14 เป็นต้นมาพี่โอก็หวั่นเหลือเกิน เพราะว่าตอนนี้จีนกับญี่ปุ่นเขาหึ่มๆกันอยู่นะครับ กลัวว่าเรื่องนี้จะโดนระงับการฉาย แต่ก็ทำไปได้สัปดาห์นี้รวมทั่วโลกแล้วกว่า 53 ล้านเหรียญสหรัฐ รวมเป็นตอนนี้ 729 ล้านแล้วครับ เป็นเรื่องที่ 4 ของโลกที่ทำรายได้เกิน 700 ล้านรองจากนาจาภาค 2 รองจาก Jurassic World และ Minecraft ใช่ไหม ครับ เป็นอันดับ 4 แล้ว อันดับ 4 ของโลกก็ 4 มานานแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งจะ 700 เราก็ลุ้นให้ถึง 800 นะครับ อันดับที่ 3 ยังไม่ใช่ Running Man Running Man เนี่ยเป็นอันดับ 4 คืออยู่ที่ 28 ล้านนะครับ อันดับที่เหนือกว่า 29 ล้านประจำสัปดาห์นี้ครับ ทั่วโลก Badlands หรือแดนเถื่อนจากเรื่อง Predator หรือ Predator แล้วแต่จะออกเสียงนะครับ เรื่องนี้ทำไปแล้วทั่วโลกตอนนี้ 136 ล้านเหรียญสหรัฐ ในขณะที่ท็อป 10 ก็ยังมีเรื่อง Regretting You มี Regretting You นี่จะรู้สึกว่ารวมแล้วจะได้ 82 ล้านนะ บูโกเนียรวมแล้วได้ 30 ล้าน มีอะไรอีก ก็ อันนี้ 136 ล้าน มีหนังญี่ปุ่นอนิเมะญี่ปุ่นที่เข้าฉายสัปดาห์นี้ อยู่ในท็อป 10 ของการทำเงินสูงสุดของโลกนอกจากดาบพิฆาตอสูรก็มีจูจิสึไคเซ็นภาค Execution นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Chainsaw Man ส่วนเรื่อง100 เมตรนั้นไม่ได้ติดอันดับท็อป 10 ของโลกนะครับ